10 ฆาตกรต่อเนื่องจากยุคประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่รู้จักมาก่อน จะมีใครกันบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ 10. โปรคุสเตส ฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของอาณาจักรกรีกโบราณ โปรคุสเตสเป็นคนโรคจิต อาศัยอยู่ในป่าทางไปกรุงเอเธน เมื่อพบคนสัญจรผ่านมา โปรคุสเตสจะเชื้อเชิญให้เข้ามาพักในบ้าน พร้อมบริการอาหารเครื่องดื่มอย่างดี แต่เมื่อถึงเวลาเข้านอน โปรคุสเตสจะให้แขกนอนเตียงที่มันเตรียมไว้เท่านั้น และถ้าหากแขกตัวใหญ่กว่าเตียง มันจะตัดอวัยวะส่วนที่เกินออกให้พอดีกับเตียง แต่ถ้าแขกตัวเล็กกว่าเตียง มันจะยืดลำตัวของแขกออกให้พอดีกับเตียง วิธีการนี้เป็นวิธีการทรมานและสังหารเหยื่อของโปรคุสเตส โดยเหยื่อส่วนมากมักจะเป็นนักเดินทางหรือไม่ก็พ่อค้าเร่ร่อน ไม่มีการระบุถึงจำนวนเหยื่อที่แน่ชัด แต่คงจะมากพอถึงขนาดที่เรื่องราวอันสะเทือนขวัญนนี้ รู้ไปถึงหูของทีซีอุส กษัตริย์แห่งกรุงเอเธน พระองค์จึงปลอมตัวเป็นนักเดินทาง เดินทางเข้ามาในป่าที่เกิดเรื่อง เมื่อโปรคุสเตสเห็นพระองค์จึงเชื้อเชิญให้พักรับประทานอาหารในบ้านของมัน จนกระทั่งถึงเวลากลางคืน มันได้บอกให้พระองค์นอนบนเตียงที่มันเตรียมไว้ แต่พระองค์ก็อ้างว่าตนเคยแต่นั่งหลับไม่เคยนอนหลับ จึงขอให้โปรคุสเตสนอนให้ดูเป็นตัวอย่าง เมื่อมันนอนลงบนเตียง พระองค์ก็ใช้ขวานจามไปที่ร่างของมันจนแหลกละเอียด หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนักเดินทางถึงไม่ตอบปฏิเสธ นั่นก็เพราะว่าการปฏิเสธคนที่เชื้อเชิญเราถือเป็นการเสียมารยาทอย่างยิ่งสำหรับคนในยุคนั้น 9. เจ้าชายหลิวเผิงลี่ ฆาตกรต่อเนื่องคนแรกของจีน เจ้าชายหลิวเผิงลี่เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 3 ของจักรพรรดิเหวิน และเป็นหลานชายของจักรพรรดิจิงแห่งราชวงศ์ฮั่น เมื่อหลิวเผิงลี่อายุได้ 29 ปี ก็เริ่มออกเดินทางล่าเหยื่อไปทั่วเมืองหลวง โดยเริ่มจากการลวงทาสบริวารชายไปฆ่าในที่พักอย่างโหดเหี้ยม จากนั้นก็ตระเวนหลอกลวงบัณฑิต ลูกขุนนาง ตลอดจนชาวบ้านที่เป็นเพศชายไปฆ่าในที่พักอย่างโหดเหี้ยม โดยจะลงมือในช่วงเวลากลางคืน ถึงจะรู้ตัวฆาตกร แต่ชาวบ้านก็ไม่สามารถเอาผิดเจ้าชายหลิวเผิงลี่ได้ เนื่องจากเป็นถึงหลานชายของจักรพรรดิ จนในที่สุดกลุ่มนักปราชญ์ขุนนาง และชาวบ้านก็หมดความอดทน รวมตัวประท้วงต่อจักรพรรดิจิง ให้ประหารชีวิตเจ้าชายหลิวเผิงลี่ ซึ่งจักรพรรดิจิงก็ไม่อาจทำใจฆ่าหลานชายแท้ๆได้ จึงทำเพียงแค่ถอดยศเจ้าชาย และเนรเทศไปที่มณฑลชางหยงตลอดชีวิต โดยมีการระบุถึงจำนวนเหยื่อไว้ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 100 ราย 8. โลคัสตาแห่งกอล ฆาตกรวางยาฆ่าจักรพรรดิ โลคัสตาคือผู้เชี่ยวชาญในด้านการปรุงยาพิษในยุคโรมันโบราณ แต่กลับใช้ความสามารถนั้นไปในทางที่ผิด เธอถูกว่าจ้างโดยราชินีอากริปปินาให้วางยาพิษสามีของเธอคือจักรพรรดิเกลาดิอุสผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิโรมัน โดยโลคัสตาได้ใส่เห็ดพิษลงไปในอาหารให้จักรพรรดิเกลาดิอุสกิน และใช้วิธีเดียวกันนี้กับเจ้าชายบริตานิคัสเพื่อให้แนโรลูกชายของราชินีอากริปปินาได้ขึ้นครองราชย์ เมื่อแนโรกลายเป็นจักรพรรดิแห่งกรุงโรม โลคัสตาก็กลายเป็นคนโปรดของเขาโดยปริยาย โดยเธอจะมีหน้าที่วางยาคนตามคำสั่งของจักรพรรดิแนโร มีการระบุว่าเหยื่อของเธอมีไม่ต่ำกว่า 8 ราย ส่วนใหญ่แล้วเป็นเหล่าเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง กระทั่งเมื่อสิ้นยุคจักรพรรดิแนโร โลคัสตาก็ถูกประหารชีวิตตามคำสั่งของจักรพรรดิกันบา 7. ซูซีนาเตอร์ ฆาตกรต่อเนื่องชายคนแรกในประวัติศาสตร์ ซูซีนาเตอร์เป็นกษัตริย์แห่งฮิมยารายที่มีความหลงใหลในกามารมณ์สูงมาก เขามักจะเรียกให้เด็กหนุ่มมาที่ตำหนักก่อนจะลงมือทำอนาจารแล้วจับโยนออกไปทางหน้าต่าง เขาทำแบบนี้เรื่อยมาจนถึงคิวของเด็กหนุ่มที่ชื่อซาฮารา เด็กหนุ่มได้ใช้หอกแทงเข้าไปทางทวารหนักและตัดศีรษะของซูซีนาเตอร์โยนออกไปทางหน้าต่าง หลังจากนั้นซาฮาราก็ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งฮิมยารายองค์ต่อมามีพระนามว่าซูนุวาท 6. อลิส ไคเลอร์ ฆาตกรต่อเนื่องหรือแม่มด อลิส ไคเลอร์ เกิดในปีค.ศ. 1263 ที่เมืองคิลเคนนี ราชอาณาจักรไอร์แลนด์ เมื่ออลิสอายุได้ 17 ปี เธอแต่งงานครั้งแรกกับวิลเลียม เอาท์ลอว์ นายธนาคารท้องถิ่น ทั้งคู่มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ชื่อวิลเลียม เอาท์ลอว์ จูเนียร์ แต่ไม่นานหลังมีลูก วิลเลียม เอาท์ลอว์ ผู้เป็นสามีก็ป่วยและเสียชีวิตอย่างกระทันหัน หลังจากการเสียชีวิตของวิลเลียมได้ไม่นาน อลิสก็แต่งงานเป็นครั้งที่สองกับเศรษฐีที่ชื่ออดัม เดอบรันแห่งคัลเลน ซึ่งไม่นานอดัมก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันและลึกลับ ทำให้อลิสร่ำรวยอย่างมากจากเงินมรดกของสามีทั้งสอง และไม่นานเธอก็แต่งงานเป็นครั้งที่3กับนายกเทศมนตรีที่ชื่อริชาร์ด เดอเวล ซึ่งไม่นานก็เสียชีวิตอย่างลึกลับตามเคย ไม่กี่ปีให้หลังอลิสแต่งงานเป็นครั้งที่ 4 กับเศรษฐีจอห์นโอเปอร์ โดยหลังจากแต่งงานสุขภาพของจอห์นก็เริ่มย่ำแย่ ผมและเล็บหลุดร่วง ผิวหนังเหี่ยวย่น ผิดมนุษย์มนา โดยก่อนที่จอห์นจะเสียชีวิต เขาได้ทำพินัยกรรมยกที่ดินและเงินมรดกทั้งหมดของเขาให้กับอลิสและวิลเลียม เอาท์ลอว์ จูเนียร์ ลูกชายของเธอ หลังจากการเสียชีวิตของจอห์นโอเปอร์ พี่น้องของเขาต่างสงสัยในตัวอลิสว่าเธอจะเป็นแม่มด จึงส่งหลักฐานการแต่งงานและการเสียชีวิตของสามีทั้งสี่ให้บิชอปแห่งออสซอรีตรวจสอบ โดยหลังจากนั้นไม่นานบิชอปได้ส่งทหารมาจับกุมตัวอลิสลูกชายและผู้ติดตามไปคุมขังที่คิลเคนนี่เพื่อเตรียมจะเผาทั้งเป็น แต่เมื่อเวลาประหารมาถึงอลิสได้หลบหนีไปก่อนแล้วบิชอปแห่งออสซอรีจึงสั่งเผาผู้ติดตามของเธอแทนส่วนวิลเลียม เอาลอจูเนียร์ลูกชายของเธอถูกกักบริเวณตลอดชีวิต ในปัจจุบันก็ยังไม่มีใครรู้ว่าอลิสหลบหนีไปอยู่ที่ไหน แล้วอลิสคือฆาตกรวางยาพิษหรือแม่มดหรือเป็นผู้บริสุทธิ์กันแน่ 5. เอลิซาเบธ บาโตรีฆาตกรต่อเนื่องฆ่าคนเพื่อความสวยงาม เอลิซาเบธหรือแอร์แชแบต บาโตรีเกิดในตระกูลชนชั้นสูงของฮังการี เมื่อเอลิซาเบธอายุได้ 15 ปี เธอก็แต่งงานกับแฟเรนซ์ที่ 2 เคาน์แห่งนาดัสดี ทั้งคู่มีลูกสุดน่ารักด้วยกัน 5 คน ซึ่งก็ดูจะเป็นครอบครัวทั่วไปที่อบอุ่น กระทั่งปีค.ศ. 1604 หลังจากเคาน์แห่งนาดัสดีเสียชีวิตในสนามรบ ก็เริ่มมีข่าวลือการฆ่าคนตายอย่างโหดเหี้ยมของเอลิซาเบธผู้เป็นภรรยาโดยเธอจะล่อลวงและลักพาตัวเด็กหญิงในหมู่บ้านมาทรมาน โดยการใช้แส้เฆี่ยนตีอย่างรุนแรงเพื่อให้เลือดออกแล้วฆ่าทิ้ง เด็กผู้หญิงบางคนอาจจะถูกตัดอวัยวะบางส่วนออก หรือไม่ก็ถูกเผาอวัยวะทั้งเป็น และปล่อยให้ทรมานจนเสียชีวิต วิธีการสังหารเหยื่อและทรมานเหยื่อของเอลิซาเบธนั้นยังมีมากมาย แต่ทางเราจะไม่ขอลงรายละเอียดมากไปกว่านี้นะครับ โดยหลังจากเอลิซาเบธฆ่าเสร็จ เธอจะลงไปแช่ในอ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยเลือดของเด็กสาวเพื่อคงความเยาว์วัย การฆาตกรรมแบบนี้ยังคงดำเนินเรื่อยมา จนมีเหยื่อรายหนึ่งของเธอรอดพ้นจากเงื้อมือมัจจุราชมาได้ เหยื่อรายนั้นได้เล่าถึงวิธีการทรมานของเอลิซาเบธจนนำไปสู่กระบวนการพิสูจน์หาหลักฐาน ซึ่งก็มีพยานปากสำคัญมากกว่า 300 ปาก ประกอบกับหลักฐานที่เป็นคราบเลือดและโครงกระดูก รวมถึงชิ้นเนื้อมนุษย์ในบ้านของเอลิซาเบธทำให้เธอถูกแจ้งข้อหาฆาตกรรม 80 ข้อหา และถูกตัดสินประหารชีวิต แต่ในเวลาต่อมาเธอก็ถูกลดโทษเหลือเพียงจำคุกตลอดชีวิต 4. กิลเดอเรย์ฆาตกรต่อเนื่องฆ่าคนเพื่อศาสตร์มืด กิลเดอเรย์เป็นแม่ทัพที่เก่งกาจมากคนหนึ่งของฝรั่งเศส เพื่อนร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับโจนออฟอาร์คในช่วงสงครามร้อยปี แต่เมื่อโจนออฟอาร์คถูกชาวอังกฤษจับไปเผาทั้งเป็น กิลเดอเรย์เสียใจอย่างมาก จึงเกษียณตัวเองออกจากกองทัพในปีค.ศ.
1432 และหันหน้าเข้าสู่ศาสตร์มืดที่ถวายเลือดเด็กชายบริสุทธิ์ให้กับปีศาจ ทำให้เขาเริ่มออกหาเด็กมาสังเวยให้กับปีศาจ โดยเหยื่อรายแรกเป็นเด็กชายอายุ 12 ปี เขาลวงให้เด็กชายเข้ามาในคฤหาสน์เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่ เมื่อตกกลางคืน เด็กชายและกริลเดเลจะรับประทานอาหารด้วยกัน โดยมีเครื่องดื่มเป็นฮิปคอรัสที่มีสรรพคุณกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ หลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จ เขาจะนำตัวเด็กชายเข้าไปในห้องเชือด โดยกิลเดเรลงมือทำอนาจารกับเด็กชาย เมื่อเสร็จกิจเขาจะตัดหัวเด็กชาย พร้อมก้มลงไปจูบที่ศพ และหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข หัวของเหยื่อที่มีหน้าตาดี จะถูกนำมาตั้งเรียงรายไว้บนเตาผิง ส่วนเลือดของศพเขาจะใส่แก้วไว้เพื่อรอทำพิธี กิลเดเรใช้วิธีนี้กับเหยื่อจำนวน 140 คน โดยเหยื่อจะเป็นเด็กชายอายุ 6-18 ปี แต่อย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์คาดการไว้ว่าจำนวนเหยื่อของกิลเดเรอาจจะมากกว่า 600 คน ในท้ายที่สุดกิลเดเรก็ถูกจับและถูกตัดสินประหารชีวิตในวันที่ 23 ตุลาคม ปีค.ศ. 1440 ด้วยการแขวนคอและเผาซ้ำอีกที จากนั้นจึงนำร่างไปฝัง 3. ปีเตอร์ สตุม มนุษย์หมาป่าแห่งเบสเบิร์ก เขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวเยอรมันที่ออกล่าเหยื่อด้วยการกัดกินทั้งเป็นเหมือนกับหมาป่า โดยเริ่มกระทำการตั้งแต่ปีค.ศ. 1564 ถึงปีค.ศ. 1589 เมื่อเขาถูกทางการจับไปทรมาน ปีเตอร์ได้รับสารภาพว่าเขาลงมือฆ่าเหยื่อไป 16 คน เป็นหญิงตั้งครรภ์ 2 คน เขายังได้ควักทารกออกมากินทั้งเป็นเหมือนกับเหยื่อรายอื่น และปีเตอร์ยังบอกอีกว่ารสชาติของหัวใจดิบมันเป็นอะไรที่อร่อยสุดๆ แต่ที่น่าสะเทือนใจไปมากกว่านั้น คือปีเตอร์สตุมมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับลูกสาวแท้ๆของตัวเขาเอง หลังจากให้การเสร็จทางการตัดสินประหารชีวิตปีเตอร์และลูกสาวของเขาด้วยกงล้อแคทเธอรีนฉีกร่างออกเป็นเสี่ยงๆจากนั้นตัดหัวเสียบประจาน 2. ปีเตอร์ เนีย มนุษย์กินคนแห่งนูเรมเบิร์ก ปีเตอร์ เนีย เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวเยอรมัน ถูกจับกุมและทรมานในวันที่ 16 กันยายน ปีค.ศ. 1581 โดยเขาได้รับสารภาพว่าฆ่าคนไปทั้งหมดทั้งสิ้น 544 ศพ เป็นเด็กทารก 24 ศพ โดยหลังจากฆ่าเหยื่อเสร็จ ปีเตอร์และพรรคพวกจะหมักเนื้อมนุษย์ใส่เกลือตุนไว้เป็นอาหารระหว่างการเดินทาง และเขายังบอกอีกว่าศพที่เหลือจะนำมาทำพิธีทางไสยศาสตร์ทำให้แคล้วคลาดการจับกุมของทางการมาถึง 15 ปี หลังจากให้การเสร็จ ปีเตอร์เนียและพรรคพวกถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยกงล้อแคทเธอรีนหมุนกระแทกร่างถึง 42 ครั้ง จากนั้นผ่าร่างแยกออกเป็นชิ้นๆ แล้วนำไปโยนให้สุนัขกิน 1. คริสแมน เจนิเพอร์เทนกา ปีศาจร้ายในคราบมนุษย์ คริสแมน เจนิเพอร์เทนกา เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวเยอรมันที่ฆ่าคนมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก มีการระบุจำนวนเหยื่อสูงถึง 964 ราย มันได้เริ่มฆาตกรรมครั้งแรกเมื่ออายุได้ 13 ปี โดยจะออกไปชักชวนเหยื่อให้เข้ามานั่งชมวิวภายในถ้ำของมัน หากเหยื่อตอบปฏิเสธ คริสแมนจะแบกเหยื่อเข้าไปภายในถ้ำและฆ่าอย่างโหดเหี้ยม แต่หากเหยื่อตอบตกลง คริสแมนก็จะพาเหยื่อเดินเข้าไปในถ้ำและฆ่าอย่างโหดเหี้ยมไม่ต่างกัน มันใช้วิธีฆาตกรรมแบบนี้จนเข้าสู่วัยรุ่น คริสแมนได้ลักพาตัวลูกสาวคนเล็กของช่างไม้มา มันบังคับให้เธออยู่ในถ้ำและใช้เธอเป็นทาสกามารมณ์ของมัน จนทั้งคู่มีลูกด้วยกันถึง 6 คน เมื่อลูกคนที่ 6 คลอดออกมา คริสแมนก็ลงมือฆ่าลูก 3 คนแรก และแขวนร่างไร้วิญญาณของทั้ง 3 ไว้บริเวณปากถ้ำ ทำให้ผู้เป็นแม่หัวใจแทบสลาย เธอแอบไปร้องไห้ตอนที่คริสแมนออกไปล่าเหยื่อ นับว่ายังโชคดีที่มีชายคนหนึ่งบังเอิญได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอเข้า เขาจึงแจ้งให้นายกเทศมนตรีมาตรวจสอบ จนกระทั่งวันที่ 27 พฤษภาคม ปีค.ศ. 1581 ทหารติดอาวุธ 30 นายเดินทางมาอย่างถ้ำ เมื่อเข้าไปภายในก็เต็มไปด้วยกลิ่นสาบตลบอบอวน โครงกระดูกมนุษย์ และชิ้นเนื้อเต็มไปหมด กลุ่มทหารไม่รอช้า รีบเข้าจับกุมตัวคริสแมน และให้ความช่วยเหลือเหยื่อทุกคนภายในถ้ำ จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการสืบสวนและสอบสวน โดยนายกเทศมนตรีสั่งให้ทรมานมันอย่างเต็มที่ ในที่สุดคริสแมนก็รับสารภาพทุกอย่างที่มันทำ ทางการจึงสั่งประหารชีวิตคริสแมนด้วยกรงล้อแคทเธอรีน เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน ปีค.ศ. 1581 ก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับคลิป 10 ฆาตกรต่อเนื่องจากยุคประวัติศาสตร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ขอรบกวนฝากคนละ1ไลค์แล้วก็คนละ1 Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ